ที่ที่เราเห็นอยู่นี้นี่เป็น วัดวัดหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น อยู่บนเมือง เรียกว่าอะไร เฟยฉันเกาซัน ภาษา ญี่ปุ่นเรียกว่าไฮดะทะคะยามะ เราเดินทางมากับหลานชาย วันนี้เป็นวันที่ 9 วันที่ประเทศไทย มีการเดิน ต่อต้านการคอร์รัปชัน โดยเฉพาะที่กรุงเทพ แต่เรามาอยู่ที่นี่ใจเราอยู่ที่กรุงเทพแล้ว นะมาดูพุทธศาสนาของ ญี่ปุ่นที่หลงเหลืออยู่ นะตรงนี้ดูน่าจะเป็น ลานจอดรถ มุมนี้เป็นมุมท้ายๆของวัดที่เป็น สุสานนะคนก็มักจะมาฝังศพ ชาวพุทธดั้งเดิมก็มักจะฝังศพอยู่แถบนี้นะ แล้วก็มีป่าไม้ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญสวยงามมากเลย นะวัดเงียบสงบเรายังไม่เห็นพระสักรูปเลย รูปทรงของวัดก็คือความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในอดีต นะโคมหินแกะสลัก สไตล์ญี่ปุ่น นะวัดเงียบมากไม่มีคนมา แต่ว่าเราดูจากร่องรอย ของความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มีคนมากวาดพื้น นะทางเดินสะอาดงดงามมากนะ แล้วมีโบสถ์มีศาลาครบพร้อม ตัววัดมีคนดูแลเอาใจใส่นะมี ป้ายที่ระบุว่าใครเป็นคนสร้าง ใครดูแล ที่สำคัญที่เราเน้นคือ สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบ ทางเดินจะเป๊ะๆเลยว่าไปไหนไปไหน นะมีป้ายระบุความชัดเจน นะ ตัวภาษาจีนเราก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะแต่ทึ่ง แล้วก็ เงียบสงบ สงบเพราะว่าไม่มีคน นะดูการตกแต่งต้นไม้นะงดงามมากเลย นี่เป็นส่วนหนึ่งของวัดดูถ้าจะมี บริเวณวัดใหญ่โตมากข้างล่างก็คือหมู่บ้านนะเราพัก ห่างจากที่นี่พอสมควร เดี๋ยวตอน บ่ายจะไป เมืองมรดกโลกที่มีหิมะปกคลุม อีก เมืองหนึ่งนะตอนนี้ตอนเช้าก็มาอยู่ที่ ทัคยามะ นะก็เลยมาดูร่องรอยของพุทธศาสนาที่เคยรุ่งเรืองมาก ในประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันนี้ก็ แปลงสภาพเป็นตัววิถีชีวิตไปหมดแล้ว ดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเสื่อมแต่ว่าตัวคำสอนเนี่ยกลายเป็น วัฒนธรรมกลายเป็นกิจกรรมเป็นวิถีชีวิต ดูจากความอ่อนน้อมความสุภาพเรียบง่าย อ่อนโยน วิญญาณของมหายานก็ลงไปที่ตัวการบริการรับใช้ นั้นเราตลอดสองข้างทางที่มาเนี่ย ประทับใจมากก็คือ พุทธศาสนากลายเป็นวิถีชีวิตนะไม่ใช่เป็นแค่คำสอนอยู่ในคัมภีร์นะ ทุกอย่างเป็นระเบียบวินัย อ๋อนี่คือวัดวินหลงซื่อนะ ยูริจิเทมเพิลนะ ข้างในก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ก็น่าจะเข้าได้ นะเราอยากจะถ่ายให้ดูสำหรับคนที่ไม่เคยมาที่นี่อ๋อนี่วัดต้าสงซื่อก็เป็นอีกวัดหนึ่ง นะยังไม่เจอคน ก็เลยยังไม่ต้องเสียค่าบัตร ก็น่าจะมีพระดูแลเช่นกันอ๋อนี่ก็คล้ายๆกันนะวัดสองวัดซ้อนกันเลยนะ โชคดีมาก ก็มีรูปแกะสลัก มักจะเป็นรูปของตี้จ้างหวังผูซ่านะ เป็นพระที่ตั้งปณิธานว่าจะ โปรดสัตว์แม้แต่ในนรกให้หมดก่อนถึงจะ เข้าสู่ปรินิพพาน ซึ่งคนไทยจะ มองว่าเวอร์หรือว่าเกินไปแต่ความจริงก็คือ มีนัยยะซ้อนว่า ตั้งใจกลับมาเกิดแล้วเกิดอีกไม่กลัวการเกิด เน้นความเสียสละ ซึ่งเนี้ยคนไทยควรจะเรียนรู้ศึกษานะ โอ้วัดงามมากๆเลย โอ้โชคดีโชคดี ดูสิเก่าโบราณขนาดไหนนะ โอ้สุดยอดเลย ดู ความเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่คนโบราณเขาเหลือทิ้งไว้ให้ คนรุ่นหลังแต่ เนื่องจากตัววิถีชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมาพึ่งพระอะไรมากนะ วิถีชีวิตก็ คนญี่ปุ่นก็กินง่ายอยู่ง่ายนะสามารถที่จะหมักดองของประหยัด มีความเป็นระเบียบนะ อันถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าเขาไม่ต้องมาพึ่งตัววัตถุละเขาแปลง ปรับลงไปในวิถีชีวิตของเขาเลย สวยงามมากจริงๆนะวันนี้เป็นวันที่ 9 ธันวาคม 2556 วันที่ประเทศไทยกำลัง ให้ประชาชนปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศดูซิว่าเราจะ ทำได้อย่างไต้หวันอย่างญี่ปุ่นหรือไม่ ก็ขอเอาใจช่วย